สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2566 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดประเสริฐครับ ใบนี้เป็นข้อมูลเลขออกวันเสาร์เด้อครับ เลขชุด 2 ตัว ที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง ก็จะมี 94 83 72 45 17 แล้วก็ 09 ทุกท่าน ทั้งหมด 6 ชุดด้วยกัน 94 83 72 45 17 09 นำไปเก็งกันดูครับชุดไหนจะไปบน ชุดไหนจะลงล่าง ถัดมาจะเป็นข้อมูลล่างชุดตัดของแอดคาน อาจารย์ตัดมาให้ 4 ชุดทุกท่านก็จะมี 05 06 07 แล้วก็ 09 05 06 07 แล้วก็ 09 อย่าลืมตีตั๋วไปกลับด้วยนะครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางท้ายรางวัลที่ 1 ของแอดกรมเกตนุชครับ อาจารย์ให้ข้อมูลชุด 3 ตัวมาที่ 560 560 ตัดเล่นก็จะมี 50 60 แล้วก็ 65 ชุดที่ตัดกันได้หมดเลยนะครับทั้งบนทั้งล่าง อีกใบหนึ่งทุกท่านใบนี้ได้ 670 นะครับชุดที่ 2 670 ตัดแล้วก็จะได้ 70 67 แล้วก็ 60 ทุกท่าน แนวทางของแอดกรมครับ มาต่อกันที่ข้อมูลล่างของอาจารย์กันบ้างใบนี้เป็นข้อมูลมาครบล่างงวดที่ผ่านมามี 19 นะครับ 19 ก็เข้าเป็นตัวกลับเนาะ หวยออก 91 เข้าติดกันมาแล้ว 2 งวดนะครับรูปแบบนี้ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน 16/9 2566 มาครบล่างของอาจารย์ก็ตามที่เห็น เลขชุดของอาจารย์ก็มี 50 60 61 59 69 63 73 71 เด่น 2 ชุดนะครับก็คือ 79 กับ 70 แนวทางของแอดกรมทุกท่าน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดคอคนค้นสูตรใบนี้เป็นข้อมูล3ตัวบนเต็งโต๊ด อาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง20ชุดด้วยกันทุกท่านถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอาครับถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นท่านผู้ชม 16/9 2566 มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐีใบนี้เป็นข้อมูลชุด3ตัวครับชุดเต็ม26ชุดยังไม่ตัดดับ ใครตามแนวทางของอาจารย์แคปหน้าจอเอาทุกท่านไปดึงชุดเด่นกันดูเนาะ26ชุดเต็ม มาต่อกันที่แนวทางสรุปบนของแอดรัชนกมีโชค งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์นั้นผิดไปแต้มเดียวทุกท่าน ชุด3ตัวที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ479นะครับ479หวยออก478 2ตัวก็มี79ตรงนี้ ประมาณนี้ทุกท่านงวดก่อน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 16/9 2566 อาจารย์ให้แนวทางวิ่งบนมาที่เลข6ครับ เลขชุด3ตัวก็จะอยู่ด้านบนทุกท่าน4ชุดมี961 061 261 861 2ตัวบนได้ชุดเดียวนะครับนั่นก็คือ61ด้านล่างสุดจะเป็นข้อมูลชุดเน้นๆของอาจารย์ อาจารย์เน้นมา2ชุดนะครับ061กับ261ตามนี้ครับสรุปบนของแอดรัชนก ส่วนใบนี้อาจารย์สรุปมาให้ชุดเดียวทุกท่านก็คือ061กับ61เนาะ 16/9 2566 นะครับงวดใหม่ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดมานพครับคัมภีร์เทวดา 16 กย 66 วันที่อยู่ตรงนี้ อาจารย์ให้แนวทางบนมาชุดเดียวเลยทุกท่านเป็นข้อมูลชุด3ตัวนั่นก็คือ061นะครับ061ข้อมูลล่างก็ชุดเดียวเหมือนกันทุกท่าน29จัดไปครับชอบไหมท่านผู้ชม061กับ29มาต่อกันที่แนวทางของแอดสมใจนะครับใบนี้เป็นข้อมูลสรุปล่างทุกท่าน งวดที่ผ่านมาวิ่งลูดของอาจารย์ก็มีเลข1เลขชุดมี91ตรงๆ2งวดหลังสุดเข้าอยู่นะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน16 กันยายน 2566 อาจารย์บอกว่าวิ่งลูด 6 ทุกท่าน วิ่งลูด 6 ชุดเน้นแข่งๆของอาจารย์ 3 ชุดนะครับที่ให้มาเป็นแนวทาง ก็จะมี 61 63 แล้วก็ 69 ทุกท่าน 61 63 แล้วก็ 69 ขยับลงไปด้านล่างก็จะเป็นชุดรองนะครับ ชุดรองของอาจารย์มี 64 65 แล้วก็ 67 ใครรอชุดนี้แคปหน้าจอเอาทุกท่าน แนวทางของแอดสมใจ 69 มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลบนนะครับ ข้อมูลบนของอาจารย์ก็เข้านะครับงวดก่อน ใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน เลขวิ่งของอาจารย์ก็มี 8 ซึ่งเข้าตัวรอง เลขชุด 3 ตัวนี้ผิดไปตัวเดียวนะครับ ตัวเลขที่อาจารย์ให้มาก็คือ 486 ประมาณนี้ทุกท่าน 476 แต่ที่เข้าก็จะเข้าเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับอยู่ชุดรองของอาจารย์นั่นก็คือ 78 เข้าตรงๆเลยทุกท่าน หวยออก 478 งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันเนาะ จัดไปทุกท่าน 16 กันยายน 2566 วิ่งลูด 7 รอง 6 นะครับ งวดใหม่ เลขชุด 3 ตัวชุดเด่นก็จะอยู่ด้านบนครับ 170 174 176 ถัดมาก็จะเป็นชุดรอง แถวนี้เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวนะครับ ได้ 70 74 แล้วก็ 76 ขยับลงไปด้านล่างก็จะเป็นชุดรองนะครับ ตามที่เห็นเลยทุกท่าน ชอบชุดไหนก็แคปหน้าจอไปพิจารณาดูเพิ่มเติม แนวทางของแอดสมใจ 69 นะครับ ชุดบนแล้วก็ชุดล่าง ต่อมาจะเป็นแนวทางของเจ๊ไลไลพัทยา อาจารย์ให้แนวทางชุด 3 ตัวตรงโต๊ดมาทุกท่าน ตามที่เห็นเลยนะครับ 16/9 2023 ด้านล่างอาจารย์บอกว่าไม่ได้เขียนมานานแล้ว ผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอด Apichoke นะครับ ข้อมูล 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์นั้นมี 478 ตรงๆนะครับ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วก็คือใบฝั่งทางขวา 16/9 2566 จัดไปทุกท่านแคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้ ถ้ายังไม่ชัด เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ แป๊บหนึ่ง ตามนี้เลย วันที่ 16/9 จัดไปครับ แนวทางของ Apichoke 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นเลขตารางของแอดเปเล่ทุกท่าน ไม่ได้ลงให้นานนะครับงวดนี้เจอก็นำมาฝากทุกท่าน 16 กย 2566 เลขในตารางของอาจารย์ด้านบนมีเลข 9 ตรงกลาง 610 ข้างล่างเลข 5 ทุกท่าน 9 610 แล้วก็ 5 เลขชุดที่อาจารย์ให้มาก็อยู่ด้านล่าง แคปหน้าจอเอานะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขเด็ดใบดำงวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน จะเห็นว่าเลขเด่นของอาจารย์นั้นมีเลข 8 นะครับ ชุดตัวเลขที่อาจารย์ชี้ขาดมานะครับ เลขชุดตัวเล็กๆก็มี 87 นะครับ ซึ่งเข้าเป็นตัวกลับเนาะ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 16 กันยายน ตามนี้ทุกท่าน เลขเด่นบน 27 เป็นคู่โต๊ดนะครับ ชี้ขาดก็คือเลข 5 ดับ 6 บนล่าง เลขชุด 3 ตัว 2 ตัวตามที่เห็นเลยทุกท่าน ไปเก็งกันดูนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางซองแดง ซองแดงสั่งวิ่ง 8 ตัวเดียวทุกท่าน แนวทางของอาจารย์สั่งวิ่ง 8 ตัวเดียว ชุด 3 ตัว 385 กับ 830 2 ตัวมี 85 83 30 80 แล้วก็ 53 นะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับ แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ